เนาะน้องๆอยากอยากเขากล้องนําสบายดีนอกจากทนายสบายดีสบายแจ้ตัวนี้พักครนน้องๆอยากเขากล้องนำเนาะนี่หักตาแพงนัหักบอทุกคนฝากคอมเมนต์บ็อกบอได้เด้อนักเฮียนโคงเฮียนไม่ทีูอได้มาซอนเนาะน้องๆกาแสดงโอกนอะทุกคนนี่นัหักอแทวา โอ้โหคุณอันนี้เวลาพักคอน้องๆบางคนก็ออกไปนอกออกไปลิ่นอยู่นอกมีน้องๆยักษ์ลมนำครูออว่าสั้นเดี๋ยวครูอจะไปท่ามมาน้องๆรู้สึกเนวใดที่ได้เฮียนนำครูออเนาะแล้วก็อาจารย์จะห้ามน้องๆเด้อจะห้ามน้องๆว่าในอนาคตความฝันอยากเป็นอย่างโอเคไปท้ามน้องๆกันเลยไป อา,าอ,อ,อาจารย์ชิ้ท่าพุงน้องเนาะอาจารย์ได้มาสอนอยู่นี้พุงน้องพิชิตนาฏยฮปปี้ y ฮปปี้ดีใจบอดีใจดีใจอาจารย์ยักท่าพุงน้องว่าท้าวานญ่มาแล้วเพียนจบแน่นักพลดพุงน้องอยากเป็นอย่างอาทา,า,า,านทำทางนี้ก่อนเนาะโอเคไงมาน้องอยากเป็นตำรวจกับหนักหอ เป็นตำรวจกับนักห้องโอ้โหสุดยอดเจมาได้อยากเปิดทายเป็นของตวเอยากเปิดหารเป็นข้องตัวเองเป็นอย่างจริงยักเปิดหานเป็นของเตียงเป็นข้เวโดอเปิด็นข่าวัวเหมืนันอ๋ออยากเป็นแม่ค้าโอเคอ่ะล่าอยากเป็นตำรวจจะล่าอยักเป็นตำรวจเป็นอย่างจริงยากเป็นตำรวจ เราะว่าได้เงินเดือนสู้เอาไปแปลงเงือนให้พ่อกับแม่อ๋อความฝันคืออยากแปลงเงือนให้พ่อกับแม่โอ้โหอันนี้น้องๆคือมอนหนึ่งสุดยอดอ่ะน้องมาอยู่ทางนี้เดี๋ยวอาจารย์จีทำอ่าอ่าตามตามคิวก่อนตามคิวก่อนอ่าตามคิวอ่ะน้องแยกเป็นหม้ออยากเป็นหม้อเป็นยักษ์เปนยักษ์เป็นหม้อยกเป็นขวดอันผู้คือทีนเป็นพนักอ๋อ ยอดความอ่าเนาะไอเดียของน้องๆความฝันในอนาคตอยากเป็นหม้อว่าอยากเป็นปูอ่เนาะผู้คนอยากสวยเลือผู้คนอ่าน้องล่าญักแบบเป็นคนสลัดอยากเป็นคนสลด <c oughs> ันนสลดใายไปล่าจะได้หูวทุกอย่างอ๋อแล้วก็ยิม้มให้ล่าจะได้ัวทุกอย่าง<อ> กูเห็นยังละเจอใดเมี่ยงทุกอย่างเนาะเป็นไอเดียของแต่ละคนที yeah, like ่ยากเป็นงังน้องอยากเป็นตำรวจอยากเป็นตำรวจโอ้ยมีหลายคนอยากเป็นตำรวจเป็นอย่างอยากเป็นตำรวจอยากใส่สุดงามอยากใส่สุดงามความฝันเนาะของแต่ละคนบอกคือกัน อัดต่อไปน้องยักเป็นตำรวจยักเป็นตำรวจคือการอ่ะเป็นอย่างยักเป็นตำรวจแเว่าเงินเดือนเนอนงินเดือนสูงเพราะเงินเดือนสูงน้องยักเป็นหม้อยักเป็น,นหม้อเป็นป่วนคนไข้ไหนอ๋อเป็นปวกคนไข้ไรแปลว่าย,ยักษ์สวยเลื่อผู้คนอโอเคอ่ะผู้ใดผู้ใด เป็นนายคพลอยากเป็นนายคพลว้าวอยากเป็นนายคพลเป็นอย่างจริงอยากเป็นนายพลอยากส่นคนอ๋ออยากให้ความผู้เนาะ,ะน้องเ<อ>งี้เป็นตำรวจน้องเงี้เป็นตำรวจ เป็นยักษกินยักเป็นตำรวจเพราะว่าจะเอาเงินไปชงแปลงเงินให้ไม่เท่ากับกทนเพราะว่้ยักษ์เอาเงินไปชมแปลงเงินให้พอเท่าไม่เท่ากคือในอนาคตยักเป็นพนักงานเนาะยักษ์ข้าเงินให้ได้ไ้้จะะีนองหน้าเอ้าเอ่อยักเป็นยักอะไรเนี่ยต่อเปิดหายเหมืนของตนเองเปิดหายเหมนของตนเอง ยักิยกเป็นแม่ค่าบุมีผู้ใดแบบยยกเป็นนักธุรกิจรามแยกเป็นโอ้แฉะได้เนี่ยพวกน้องบอกให้คิดว่าเฮ็ดบ่ใดเขาต้องคิดว่าเขาเฮ็ดใดอ่าซาสมัครออกมามาเป็นคู่ โอเคเอาออกมาให้คนหนึงเวาภาษาลาวเนาะคนนึงเวาภาษาอังกฤษคนเป็นแพเดยพร้อมแล้วบอ Are you ready กระเป๋าเป๋า bag มานั่ง b e n ปึ้ง big oh book ตังเอ่อตัง chair โต๊ะคู่เด d เ a d เส้ย paper big pen กระดาษ pencil โต hòa wow, tổ à uh... yeah. table nhiều yeah. à rubber mấy yeah. ruler bút tú đỏ kèn lại tôi mua sắm sơi mua đi áo kem cần bẹt mà nàng đẹp ปึ้มต่งแฉโตขูเกเจียเปเปเร์บิปเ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 บเเปเบเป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 มปเปเทเปเปเปเรเปรปเตเอเปเปเปเมกปเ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 เมเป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 พปเปเนเ์เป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 เอเปเปตเปปเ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 ่เปเนเปอ อายุเรดิพร้อมแล้วบอเทียงกันดูโนแบดกระเป้าเบชมานังบุกเปื้มแคลตังเดชตกคูเคปเปอรเจียเห็ดดีนเจโตโซดามเทโบโต ลาเวอย่างลิดูเบ e ไม้บรนถัดบูลล์ไม่มันถาดดอกประตูเทคเชินเปลี่ยนกันกระเป๋าเบสม้านั่งบุกแชร์เบสเบเกีบบ ไอ้ต่ลาเบริร์ลาเบอร์ยังเลยลุเลยให้มันถ<ด><ด>่านดองปืนก็ตัวนั่นแหละดองเก่งลายตบมือซมำซึ่มือเดฮ่าเตรียมมาเลยคู่ต่อไปอายุเรดดี้พร้อมแล้วบพอแ,แบกกระเป๋าเบ่งมานังปุ๊ปึ้ง แฉะตังเด็กต๊ะู่เอร์เจียเห็นบิ๊กเพนสโซ่ดาเทเบลโตกรัเร์ยางลบลูเล่น่บรรทัดดอกประตูประตูโอเคเทคเชญแบกกระเป๋าเบสเมานังบู๊ปึงแฉะตังเฟร์ ตคูเฟเปอรเจียเพนบิกเพนโอโซดัมเทเบลต๊ะลูลาเบอร์ยางลูเลอร์เป็นทันดอกประตูต๊ะมูยสำเสรยมมเดกแข่งไล่อคูต่อไปมวลันเชียพ a ีสครูต่อไป อมแล้วมั Are you ready อมแล้วกระเป๋าแบกมานาเรมบุกตาแชร์เด็กเสียเ a p e r pen pencil t a b บ e rubber r โอเคเช็คเชิญเปลี่ยนกันกระเป๋ามานาั่งปึ้มตังโต๊ะตหัเตียบิ๊กโซดัโตอย่ยางลึกไม่บรรทัดประตู เก่งเลยต๊มืองมสยมู่เดหัเใจนะรักจาน